สวัสดีทุกท่านมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาในแอปเพลงที่มีชื่อว่า ใจหล่นของ พี่พีพีนะครับผมที่ร้องประกอบในเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมไป ฟังเพลงกันเลยนะครับผม โอ้ย โอ้ย โอ้ยต้อง react ยังไงเนี่ย รู้สึกยังไงดีอะ ไม่ถูกเลยอะ รู้สึกว่า ว้าว โอ้ย react ไม่ถูกเลย คือพอเราฟังเนื้อเราเคยฟังเพลงอยู่แล้ว แล้วก็พอมาเหมือนว่าแบบ เหมือนว่า พอมาฟังเนื้อ เอ้ยไม่ใช่ พอมา ดู MV อ่ะรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆตอน MV ก็ถ้าได้ดู MV ไปนะครับผมรู้สึกว่า ผมเคยฟังเพลงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วพอ ไปดูหนังด้วยนะครับผมก็เห็นในเรื่องของเพลงนี้อยู่แล้วพอ คือ ในตอนที่เหมือนว่า จีจีไปรู้ว่า เขาคบซ้อนอย่างเงี้ย คนที่เขาจะแต่งงานโดยคบซ้อนเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็แบบเสียใจอะไรเงี้ยมันก็เข้ากับเพลงนี้เหมือนกันใจหล่นเหมือนกันก็ผมก็ รู้สึกว่า react แล้วดูแล้วรู้สึกว่า ชอบมากๆมันเล่าดีมากๆคือ ถ้าเราให้ได้ร้องไปแล้วนะแต่มันก็รู้สึก เศร้าลงไปกับเพลงแหละมีความรู้สึกน้ำตามันไม่ไหลแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีหรือไม่ดีไม่ใช่เพลงไม่ดีนะไม่ใช่ MV ไม่ดีดีมากแต่เรารู้สึกว่า รู้สึกเศร้ารู้สึกซึ้งรู้สึกแบบ อยากร้องแต่ร้องไม่ออกอะรู้สึกเศร้าตาม มากๆอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ รู้สึกกับเพลงมากๆเลยอะยิ่งมี MV รู้สึก ยิ่งไปกับเพลงรู้สึกไปกับเพลงมากๆมันเล่าได้ MV เล่าได้ดีมากๆนะครับผมเนื้อเพลงมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับก็อยากให้คุณไปฟังเพลงนี้ได้นะครับใจหล่นนะครับผมของพี่พีพีกฤษฏ์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ